สวัสดีครับผมก๊อฟนะครับจากร้านต้นยางยนต์พระราม2นะครับก็ คลิปนี้นะครับผมมานำเสนอล้อแท้ติดรถนะครับตัวนี้นะครับจะเป็นล้อของ New Nissan Almera นะครับเป็นตัวเทอร์โบนะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยขอบ15นิ้ว นะครับตัวนี้ติดอยู่กับยางสเปค195 65 15นะครับแต่ใส่กับรถ Nissan Almera รุ่นก่อนได้ นะครับตัวนี้มีข้อดีตรงที่ว่าลูกค้าหลายท่าน นะครับ ชอบหน้ายางซีรีส์195นะครับหรือว่าชอบหน้ายางที่มันใหญ่ขึ้นกว่าเดิมหน่อยเพื่อการก่อถนน นะครับตัวนี้เป็นทางเลือกนะครับใส่ได้เลย นะครับตัวนี้ติดอยู่กับยาง Bridgestone Ecopia นะครับผมตัวนี้นะครับเป็นสเปค196515นะครับแต่ว่าตัวนี้ผมใส่อยู่เป็น18นะครับอันนี้คือเอาไว้ใส่กับตัวเก่านะครับแต่ถ้ายางเดิมเท้า19เดี๋ยวเรามาดูยางก่อน นะครับอันนี้ไลฟ์สดเลยนะครับไม่มี stand-in เลย นะครับตัวนี้นะครับจะเป็นยางของ Bridgestone Ecopia ดอกยางนะครับมีตุ่มชัดเจนนะครับสียางมีให้เห็นไหมครับ คันนี้นี่ วิ่งจากโชว์รูมมาที่ร้านนะครับอาจจะวิ่งแล้วก็เลยไปหน่อยนะครับแล้วก็กลับมานะครับดอกยางมันก็เลยเส้นสีเลยจางลงหน่อยนะครับแต่ถ้า ออกจากศูนย์ถอดที่ศูนย์วันแรกเลยเนี่ย นะครับเส้นสีพวกนี้จะอยู่ชัดเจนแต่พวกนี้ถือว่าใหม่แล้วถ้า 100% อันนี้คือประมาณสัก97นะครับเกิน95บวกแน่นอน นะครับผมยังไงผมให้ตัวนี้เกิน95บวกอยู่แล้วยางแบบนี้เลยใหม่ๆนะครับหลังล้อ นะครับก็จะต้องมีตรานิสสันเห็นไหมครับนี่นะครับชัดเจนนะครับ NISSAN นิสสัน นะครับนี่ล้อแท้นะครับลบไม่ออกนะครับหล่อมากับล้อแม็กโกงกันไม่ได้นะครับยังไงก็เป็นล้อแท้แน่นอน แล้วก็ขอบ15นิ้วกว้าง5นิ้วครึ่งเห็นไหมครับ มีตราเอ็นไกด้วยนะครับแต่ตราเอ็นไกนี่อ้างอิงล้อแท้ไม่ได้นะครับเพราะว่าเอ็นไกอยู่ทุกงานเลยนะครับงานเก๊งานอะไรเอ็นไกก็ไปนะครับคือเขาเอาตาไปใส่ นะครับผมว่าโรงงานเขาจริงๆเขาก็ไม่ค่อยโอเคหรอกครับผม เพราะฉะนั้นตราเอ็นไกอ้างอิงไม่ได้นะครับอ้างอิงได้แต่ตราของนิสสันเท่านั้น นะครับผม ตัวนี้นะครับ ใส่รถนิสสันอัลเมร่าได้ทุกรุ่นเลย นะครับใส่มาร์ชก็ได้นะครับตัวล้อนะ ยางเอาไปใส่กันได้ทันทีเลยอย่างเช่นตัวเนี้ย นะครับ186515นะครับใส่นิสสันมาร์ชได้เลย นะครับมาร์ชจะเป็น1765นี้ได้18นะครับใส่ได้เหมือนกันได้หน้ากว้างขึ้นกว่าเดิมนิดนึง นะครับแต่ถ้าเอาไปใส่อัลเมร่ายางนี้ตรงรุ่นนะครับแต่ถ้าเกิดเอาไปใส่ อยากได้ใหญ่กว่าเดิมก็ต้องเป็นยาง195แต่เนี้ยผมทำสำหรับไว้ตรงรุ่นไว้นะครับผม หน้าร้านนะครับเป็นเต็นท์สีขาวแดง นะครับนะครับตอนนี้ก็รดน้ำมาเติมน้ำแล้วนะครับอยู่หน้าร้านนะครับถ้ามาร้านเราลูกค้าจะทราบดีนะครับมีตู้กดน้ำอยู่ นะครับยังไงก็ต้องรบกวนใช้บริการกันด้วยนะครับไม่งั้นเดี๋ยวเขายกตู้กลับนะครับเดี๋ยวเราจะไม่มีตู้กดนะครับยังไงก็ถ้ามาแล้วก็ไม่ติดขัดอะไรก็หยอดสักขวดนึงนะครับถือว่าช่วยกันนะครับผมร้านเรานะครับหยุดเฉพาะวันพุธ นะครับเปิดทุกวัน 9 โมงถึง 6 โมงเย็นยกเว้นวันพุธนะวันอาทิตย์เราปิดเร็วหน่อยคือ 4 โมงเย็น นะครับก็คลิปนี้นะครับผมก๊อฟขอฝากไว้นะครับจากร้านต้นยางยนต์เดี๋ยวคลิปหน้าโอกาสหน้าเดี๋ยวเรากลับมาพบกันใหม่นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก๊อฟขอลาไปก่อนสวัสดีครับ